ก่อนที่จะไปอัปเดตคิวงานเอาเมนูโปรดของลูกชายมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับกันก่อนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel อัปเดตความเคลื่อนไหวลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิต วันนี้วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องมีคิวงานนะคะ ก่อนอัปเดตคิวงานมาชมเมนูโปรดของลูกชายกันก่อนค่ะ โพสต์จาก เฟซบุ๊ก คุณแม่พี่ไรอันกับน้องแพทริกนะคะ ไข่น้ำผักเยอะๆของคุณกาดก็เป็นเมนูที่น้องไรอันชอบอีกหนึ่งเมนูนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ แม่ๆเห็นแล้วอยากทานกับลูกชายไหมล่ะคะ ก็วันนี้นะคะคิวงานของน้องเนาะอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับใครอยู่จังหวัดนนทบุรีก็อย่าลืมเดินทางไปให้กำลังใจลูกชายนะคะ โพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิต วันนี้พบกันที่งานประเพณีลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดบัวขวัญพระอารามหลวง ตำบลบางกระสอ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วพบกันนะครับ แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิต แฮชแท็กไรอัลไมค์หมดหนี้ แฮชแท็กยุ้งข้าวเรคคอร์ด แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับชาวจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็อย่าลืมเดินทางไปให้กำลังใจลูกชายที่หน้าเวทีเยอะๆนะคะ ใครไปชมไม่ได้ก็ชมผ่านไลฟ์สด เฟซบุ๊กไลฟ์ณปรานิพาประดิษฐ์ขำได้ค่ะ ให้กำลังใจน้องผ่าน เฟซบุ๊กไลฟ์ได้นะคะ ปิดท้ายด้วยคำคมจาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ จะขอเป็นรักแท้ที่มาช้าดีกว่าเป็นรักที่ไร้ค่าที่มาก่อน เป็นไงล่ะคะแม่ๆ เฉียบไหมล่ะคะคำคมจากลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิต สุดท้ายนี้ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิต และ เฟซบุ๊ก คุณแม่พี่ไรอันกับน้องแพทริกไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ